นี่คือ Minecraft ในช่วงแนะนำให้คุณนะ ไม่ได้ทำมานานเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ในช่วงแนะนำให้คุณจะพาทุกคนนะครับ ไปดูกับระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ นี่สร้างเองนะเนี่ย นี่ฮะ กับระเบิด มันเป็นกับระเบิดที่เรียกว่าระเบิดดินแตกนะฮะ ข้างในมันจะมี TNT นะครับ แต่ว่า แผ่นเหยียบเนี่ยต้องระวังนะฮะ เนี่ยแผ่นเหยียบ โห เนี่ยเหยียบเหี่ยวเนี่ยเป็นเรื่องนะ เดี๋ยวจะเหยียบมันไว้ตอนท้าย ข้างในใต้นี้มันมี TNT มากมายเลยนะฮะ โอ้โห ใหญ่นะเนี่ย โอเค มาดูข้างนอกกันหน่อยว่ามันขนาดเท่าไหร่ครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15เนาะ 16 10 17 18 19 19นะครับ 19คูณ19นะฮะ เนี่ย ใช้เวลาสร้างก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยเขียวเพราะว่าทำไมมันต้องเขียวอ่ะ เพราะว่าให้มันเหมือนสมจริงไง เนี่ยกับระเบิดกัมพูชา <laughs> ไม่ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ครับ โอเค ไม่มีครับผม โอเค อยากเหยียบนะ อยากจะเหยียบอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะ นี่คือ เลสโตนนะครับ เนี่ย ระยะมันก็ พอใช้ได้นะครับ ที่มันจะทำระเบิดได้นะครับ ระเบิดเนี่ย ทำลายล้างได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถถังนะ ยานพาหนะ แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตพวกสัตว์พวกมนุษย์อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยละ ความร้ายกาจ นี่แหละคือกับระเบิดที่เรียกว่าผู้อื่นเนี่ยไม่มีใครมาแตะต้องได้นะ เนี่ยโอเค เหยียบแล้วนะ เรียบร้อยดูซิแรงไหม เฮ้ย โอ้โห เจ็บใจมาก โหสภาพก็ ไม่ต้องเสิร์ฟครับร้ายแรงมาก มีอำนาจการทำลายล้างเนี่ยดีเลยครับผม เป็นไงฮะ กับระเบิดทำลายล้างได้ทุกรูปแบบนะครับ โห ระเบิดดินแตกครับผม เป็นไง นี่แหละคือระเบิดอำนาจการทำลายล้างสุดยอด เนี่ยแหละ น่าจะเอาไว้ใช้กับรถถังกัมพูชาพวก BM21 มั่งถล่มมันให้มันไม่เหลือเลยนะครับ โอเคจบนะครับ ช่วงแนะนำให้คุณเดี๋ยวจะดูกันต่อไปว่ามีอะไรบ้าง โอเค ถ้ามันมีอีกเดี๋ยวจะทำแล้วกันเนาะโอเคครับขอบคุณครับ